สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านมนตรีศิลป์เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งอ่างล้างมือในสวนแบบง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานค่ะ อุปกรณ์ที่ทางร้านจัดให้พร้อมใช้งาน มีก๊อกน้ำ สะดืออ่าง สายน้ำดี และท่อน้ำทิ้งค่ะ ส่วนอุปกรณ์ที่คุณลูกค้าต้องเตรียม มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ข้องอ เก้าสิบ เกลียวนอก สี่ หุน สอง ท่อ พี วี ซี สี่ หุน ความยาวแนะนำคือ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรโดยประมาณค่ะ สาม กาวทาท่อ สี่ เทปพันเกลียว ห้า จุดประปาที่หน้างานค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากพันเกลียวของข้องอด้วยเทปพันเกลียวก่อนนะคะ จากนั้นนำเข้าไปขันกับสายน้ำดีที่เรามีให้ค่ะ ขั้นตอนถัดไปให้ทากาวที่ปลายท่อ พี วี ซี แล้วสวมเข้ากับข้องอ ดันให้แน่นและรอกาวแห้งสักครู่นะคะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็สามารถต่อสายน้ำดีเข้ากับก๊อกน้ำได้เลยค่ะ จากนั้นจัดวางท่อน้ำทิ้งให้ระบายน้ำได้สะดวก อย่าลืมนะคะ ลูกค้าต้องเตรียมจุดประปาหลักไว้เอง เพราะทางร้านไม่มีบริการเดินท่อ เนื่องจากจัดส่งผ่านขนส่งเอกชนค่ะ แค่มีอุปกรณ์ครบก็ติดตั้งง่ายใช้งานสะดวกแน่นอนค่ะ หากมีคำถามเพิ่มเติม ทักมาสอบถามเราได้เลยนะคะ ร้านมนตรีศิลป์ยินดีให้บริการค่ะ